ยายเฟิร์นกำลังสิไปใส่ตุ่มใส่ลอบค่ะพี่น้อง หาแนวอยากแนวกิน ยายเฟิร์นสิพาไปเบิ่งวิธีการใส่ลอบ ว่าเขาเจ้าใส่แบบใด เพิ่นใส่แบบใด หนทางก็หกหกจ้ะ หกคักหนทางก็ได้ ย่างนำก็บ่ทัน ใส่เหยื่อไปแล้วกับตุ่ม ข้าวปีนี้ก็งามคักจ้า ข้าวก็เริ่มสิแก่แน่แล้วจ้า พ้อหม่องใส่แล้วพี่น้อง พ้อหม่องใส่แล้ว โอ้ย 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 คือสิแฮงแท้เนาะ สิผู้ใดก็สิบักบอยท่อนตัว พ้อหม่องใส่แล้ว น้ำไหลก้นท่อ มีหอยบ่ ปลาเขา มาชมนำกันกับยายเฟิร์นเด้อค่ะ ก่อนสิใส่ เปิดเดี๋ยวเหยื่อใส่ซะก่อน เหยื่อใส่ในตุ่มซะก่อน เฮ็ดแป้นแป้น สิเป็นปลาเพิ่นสับ สับให้ละเอียดละเอียด แต่ยังบ่ทันได้เน่าจ้ะ ใส่หลายปานนั้นบ่ เพิ่นว่าต้องเอาทาปากไว้พร้อมเพิ่นว่า ถ้าไม่ได้กินข้าวของป่า กบก็จะเข้ามาเข้า เสียบไม้รัดไว้พร้อม ย้านกบพาตุ้มหนีค่ะ เสียบไม้รัดไว้พร้อมค่ะ ปกไว้อีกพร้อม ย้านกบเห็น ย้านกบเห็นตุ้ม เสร็จสิ้นไปแล้วจ้า ไม้แรกจ้าพี่น้อง